พ่อ
โอ้โหเนี่ยอนาคตสดใสเลยเนี่ย
ค่ายสำรวจเลย
ขวัญของพ่อนาคจงสุขใสญาติให้ยาวยืนนาน ขวัญของพ่อนาคจงกลับเข้ามาชมบายสี ทั้งชนีในน้อยห้อยเกี่ยวกิ่งไม้อยู่ที่ไรราม
สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอเดชะ อายา เธอยา ครั้นพอได้เวลา เอ่ยมา ละ คุณโหลาก็จะเบิกซึ่งบายโย สี ง ทั้งห้าชั้นงามตาสง่าดีแล้ว จึงเอาอัคคีขึ้นไปจุด กับเทียนหัว ชัย มหาเลิก ใครนั่งอยู่นั่นในลานกองขึ้นมาสามที เสียงใครดีโห่ร้องด้วยเพื่ออำนวยพระพรชัย ช่วยหิ้วนะครับ อย่างนั้น
อันแรง
เม
แว่นที่หนึ่งให้ภาวนา ว่าพุทธัง แว่นที่สองให้ภาวนา ว่าธัมมัง แว่นที่สามให้ภาวนา ว่าสังฆัง แว่นที่สามให้ภาวนา ว่าสังฆัง
ยา มันคลัง เอ่ยประสิทธิเม
ขับไว้ รวมใจ แล้วดับ ขับไว้ พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม สาธุสายังสิทธิเข้ามาปิยังมามาปฏิทิลาโภจโยโห ตุ สาธุสาธุสาธุ
ไม่ต้องกราบนะ
ก็ฟังไม่จบ กราบเปียกฝากไปให้แม่
บทตั้งโมสามจบพร้อมๆกันดังๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ญาติสนิทมิตรสหาย ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี รู้ไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่าน อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว จงยกมือสาธุ ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
สาธุ
ของพระองค์หากลูกล่วงล้ำก้ำเกินแต่ประการใดขอได้
เก็บวางไว้ให้ดีๆก็ได้ครับ
ของใครของใครจำไว้นะวางไว้ตรงเนี้ยแผ่นฟ้าแผ่นเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องใช้แล้ว
ได้ครับ
เอาพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนให้ใหม่เพราะมันเหี่ยวหมดแล้ว
นะครับเดี๋ยวมีอะไรก็กริ้งกลางหากันเนาะก็ขอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ นะไปกำแพงเพชรและทศพลนี่นะครับ เป็นอีก6 โมงเย็น นะครับงานจะเริ่มนะครับ
วันนี้ขณะนี้
บวชที่บอก เวทีพระอินทร์พระพรหมไม่เห็นเนี่ยยุ่งเลย เอาตรงไหนเลย ไหนว่าสี่ไปเถา
เป็นวันบุญ อาจารย์
ทำแน่นหนักเรารักในหลวง ห่วงห่วงเหนือยิ่งสิ่งใด ความสุขสันต์ ยิ่งใหญ่ ภายใต้แสงตะวันราชาแห่งราชัน แผ่นดิน อุ่น หนทางสร้างความสุขสันต์
วันนี้บอกมาช่วยงานปู่
สดสดซิงซิงเลยนะ
เดี๋ยวจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน
อ้าวจะได้ดังๆนะคะ
เดี๋ยวผมพามาหมด
ได้3 ฟุตแล้ว
นะฮะ <laughs> ไอ้ไปครับ มาแชร์นัน นะครับเป็นเด็กลิเกคณะนัทแชร์นันนะครับ ดนตรีพร้อมยังครับ พร้อมแล้วมาเลยนะ
คุยกันแล้วค่อยไป ถ้ามีปัญหาคาใจ ทั้งสองเราต้องคุยกัน ในร่องมาสุดลา สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้า
วันนี้บอกมาช่วยงานปู่
สดสดซิงซิงเลยนะอ้าวจะได้ดังๆนะคะ
เดี๋ยวจะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์เหมือนกันเดี๋ยวผมพามาหมดนะฮะ
ได้3 ฟุตแล้ว
<laughs> ไอ้ไปครับ มาแชร์นัน นะครับเป็นเด็กลิเกคณะนัทแชร์นันนะครับ ดนตรีพร้อมยังครับ พร้อมแล้วมาเลยนะ
คุยกันแล้วค่อยไป ถ้ามีปัญหาคาใจ ทั้งสองเราต้องคุยกัน ในร่องมาสุดลา สัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้า เสียงปรบมือเป็นกำลังใจค่ะ ปู่ไม่ปรบมือให้ลูกเลยเหรอลูกเหนื่อยมากเลยเนี่ย
นาคทั้งหลายทั้ง15นาคปกติแล้วที่จริง9นาค แต่ก็ท่านมาขอบวช เทพนรสิงห์ก็น้อมรับไว้ ทุกองค์เลย นะรวมแต่แล้วก็15นาคขอให้พระนาคทั้งหลายต้องขึ้นเวที นะเดี๋ยวเราก็ให้ แขกผู้มีเกียรตินะ แขกผู้มีเกียรติของเรา ให้มาให้โอวาทแทนบรมครูพระปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์ นะ ท่านผู้นั้นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในเมืองพัทยาที่จะมาให้โอวาท แทน เทพนรสิงห์ ขอให้นาคทุกองค์
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะนาคทุกองค์เลยนะคะขึ้นสู่บนเวทีนะ เชิญเลยค่ะถอยมาเลยค่ะมาด้านนี้ค่ะถอยมาเรื่อยๆค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ ได้บุญได้กุศลกันเยอะแยะเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
นาคไม่ต้องกลัวหรอก
อันนี้
เราหันหน้าไปทางนี้ไฟมันส่องทางนี้เนี่ยมันไม่เห็นหรอก
ค่ะ
จัดให้เรียบร้อย
สวยๆภาพออกมาเดี๋ยวจะเอาไปลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ปอยเป้า
โอ้นี่คนนี้แก่แล้วนะเนี่ย
หนังสือพิมพ์จีนนะ
แต่วันนี้ก็รู้สึกว่า ดีอกดีใจและปลื้มใจ ครับ เดี๋ยวปู่เทพนรสิงห์ จะไม่เอ่ยชื่อ ให้ท่านเอ่ยเองว่าท่านเป็นใคร นะครับและท่านที่เคารพนับถือของพระปู่พระฤาษีเทพนรสิงห์วันนี้มาเป็นเกียรติท่านผู้ใหญ่ยังเดินทางมาไม่ทันนะครับนายกกำลังเดินทางลงเครื่องบินอยู่ประมาณ สองทุ่มยี่สิบ มาถึงนี่ สามทุ่ม อาจจะเข้ามาไม่ทันแล้วปู่เลิกก่อน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอก นาคทั้ง15นาคก็พร้อมดี
ห้าหน้าครับ
นะ ก็ดีอกดีใจทุกๆคนนะครับ ผมจะให้ ปู่จะให้ ท่านเป็นคนพูดแทนปู่แล้วกันเนาะ
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว ประเทศไทยและกันเข้ามาหลายจังหวัดนะครับ
เยอะเลยฮะทั่วเลยฮะ
มาหลายจังหวัดครับศิษย์ของปู่ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งในศิษย์ของปู่เหมือนกัน ที่ปู่ให้อาบน้ำมนต์น้ำพร ครับก็ขอ ดีใจกับพ่อนาค วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากครับเป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่พุทธยันตี 2,600 ปีที่พุทธศาสนาเราเกิดมา กับปีนี้เป็นปีที่มงคลครับ
กราบเรียนพ่อปู่ ฤาษีเทพนรสิงห์คือหรือที่ทุกคนพวกเราทุกคนเรียกท่านว่าพ่อปู่แดงนะครับท่านก็มีความสำคัญกับเมืองพัทยามาตลอดนะครับเรียนท่านอดิศรผลลูกอินทร์ท่านรองประธานอดีตรองประธานสภาเมืองพัทยาท่านอิทธิวัฒน์วัฒนศาสตร์สาธรนะครับท่านว่าที่สมาชิกสภาเมืองพัทยาคนปัจจุบันนะครับตัวผมเองนายรัตนชัยสุทธิเดชาใน อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาและประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาเมืองพัทยานะครับเนื่องจากว่าอีกสักระยะเวลาหนึ่งนะครับพ่อปู่ครับเดี๋ยวท่านนายกก็คงจะเดินทางมาถึงพบกับ
ได้เพราะตอนนี้กำลังลงเครื่องบินอยู่
ท่าน ครับผมก็ขออนุญาต
เมื่อกี้โทรมาบอกกำลังลงเครื่องบินอยู่ 3 ทุ่มครึ่งจะมาถึง
ครับก็ในเวลา นี้ก็เลยขอเป็นตัวแทนของท่านและในนามของเมืองพัทยานะครับก็ขอ ต้อนรับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะศิษยานุศิษย์ของพ่อปู่แดงทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับมีพระนาคทั้งหมด15 องค์นะครับซึ่งเป็นที่ทราบนะครับว่าถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทุกท่านนะครับก็ ในวันดีอย่างนี้นะครับทางเมืองพัทยาและในนามของ ท่านอดีตนายกเมืองพัทยาท่านอิทธิพลบุญปลื้มนะครับก็ขอร่วมแสดงความยินดีและร่วมในบุญบารมีในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือช่วยดลบันดาลให้ท่านมีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับกำลังเอาไป
ก็รู้สึกยินดีกับงานนี้มากครับกับนาค13
น้องคนเล็กจะพูดหน่อยลูก
15 ท่านนะฮะ
ครับ
ที่จะได้เข้าบวชในพรุ่งนี้ครับ ก็ยินดีอย่างยิ่งครับ
ไหนอะ
จำเอา
เดี๋ยว
ป๋อทำไมอ่ะ
พี่ป๋อลืมบอกไป
ทำไมคะ
มาร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงเสกแล้วเศร้าใจเพี้ย
เอาที่ไหน
มึงเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มาเหยียบไอ้โง่ นี่เลยวันนี้บอกปู่ด้วย
ว่า
หน้าคู่องค์
ค่ะ
ได้ดวงดีมาก
ทำไมคะ
พรุ่งนี้ห่างขอ แบกหน้าไปวัด
ไอ้ฮะ
ทำไม
สภาพง่อยแดกมึงจะแบกหน้าไปวะ
ง่อยที่ไหน
แล้วเป็นไร
บอกปู่ด้วยอ่างเป็นโรคโปลิโล
อ๋อ
โรคอะไรมา
เตะหลักกิโล
โอ้ยเย็บไป พูดง่ายๆขามันรีบ
แล้วมึงจะรีบไปไหน
รีบมาหาปู่แดงมา ขอเสียงดมมือให้ปู่แดงหน่อย ปู่ นานๆเจอลูกที จะดอกโพส300เอง
สะดอกเคราะห์300
วันนี้บวชหน้าหลวงด้วยโอ้โหจัดงานใหญ่เลยแต่วันนี้อยากบอกปู่ด้วย
ทำไมคะ
เธอมาที่นี่ครั้งที่สองครั้งนี้อยากจะบอกปู่
ว่า
อ่างเจอของแปลก
เฮ้ยของแปลกอะไรวะน้อง
ตะกี้บอกมึงเจอของแปลกเจออะไร
หมาฝาแฝด จริงตรงข้างตำหนักปู่เลย
ไม่มีหรอกหมาฝาแฝด
มี
มันเป็นยังไงวะ
อะไร
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าหมาฝาแฝดหรอก
เขาเรียกอะไร
หมาติดเป้
โอ้ยว่าแต่วันนี้อยาก
เดี๋ยว
ทำไม
พี่เขาอยากถ่ายรูป 2 3
เล่นได้ไง
ทำไม
ไม่ได้บวช
ทำไม
ตาหารเดินผ่าน
ไปเกี่ยวอะไรกับทหารผ่าน
อ่ะตาหารผ่านจึกนะ
ไอ้เป๋มุกเยอะเหลือเกินไอ้ง่อย
นี่อีเจ๊อย่าบอกว่าเป๋
อ้าวมึงไม่เป๋เหรอ
เห็นแบบเนี้ย
ทำไม
ทำผู้หญิงพัทยาร้องไห้มาแล้ว กับมือเลย
โอ้โหมึงหักอกเขา
อูขโมยเงินออกมา ที่นายยาวละ
ทำไม
เห็นแบบเนี้ย
ทำไม
3 ชั่วโมง